สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บ่าวยุทธ JO ทู official ที่เอฟ มา เอาไหมลูกอ๊บ อ๊บ เป่าลม ภูมิภูมิจังหวะขึ้นหายใจด้วยลูกดึงซ้ายก่อน ดึงซ้ายก่อน เนี่ย ดึงซ้ายแล้วก็ ขึ้นหายใจ เออ มา ขอถอยมาถอยมา ถอยหลังมาเอาใหม่นะ อ่าพร้อม ปัน ปูน เอ๊บ แบบนั้นแหละ แบบนั้นแหละ อ่ะเป่าฟองก่อนเป่าฟองก่อน เอ๊บ ลงลึกๆเป่าฟองเร็วๆ เป่าลมเป่าลม เป่าฟอง ยางยางเป่าลมก่อน ภูมิเป่าลมก่อนลูก เอ๊บ ลงลึกๆ อ่ะพร้อมกันเอาใหม่ถอยหลังมา ดีๆนะดีๆนะ พร้อมนะ เอ๊บ พร้อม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 ปูน ที่เอ๊บ มาเลย ได้ยัง ได้แล้วเหรอ หยิบได้เลยเหรียญ หยิบเหรียญได้เหรอ เยี่ยม ครั้งเดียวเลยเหรอ
แป๊บเดียวทำได้
โอ้เก่งมากเก่งมากลองใหม่สิ ไปแล้วเหรียญไปแล้ว เหรียญหล่นลงน้ำแล้ว โอ้โห นั่นแหละแบบนั้นแหละ อืมกั้นลมหายใจแบบนี้แหละโอเคนะ แจ๋วมากเลย มา มามามา พร้อม ปูนซ้ายซ้ายซ้ายวางให้สุดหน่อยข้างซ้าย แขนซ้ายที่เอ๊บ
ได้แล้ว
อย่านะลูกนะ
ได้แล้วดู ดูได้แล้ว
โอเคลูก โอเค เป่าลมก่อนเป่าลมก่อน โอเคครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำหรับนี้ก็เนาะครับพอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ